ครับพี่เช็คให้แล้วนะครับ อันนี้เช็คให้แล้วนะครับ ก็อาการตรงกับที่พี่แจ้งเลยนะตัวนี้
ก็อยากจะ ไปทำแบบนั้นนะฮะแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าจะงานอะไรประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้จีนเตรียมงบประมาณไว้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
เห็นไหม ครับ
คุณหวังเนี่ยนะฮะก็พูดมาจากตัวปักกิ่งเลยนะ
ไฟมันจะมาหยุดแค่ตัวนี้นะไอ ชุดนี้ขึ้นไป
12.22 ล้านนะ
มันไม่ติด
New College Student every year โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าปีหนึ่งเนี่ย
นะ ไฟชุดนี้ขึ้นไปมันไม่ติด ฝั่งนี้ติดปกตินะครับ เห็นไหมฝั่งนี้ติดปกติ ตัวนี้จะประมาณ 3-4 ดวงสีเขียวเนี่ยตั้งแต่เนี่ยไปตั้งแต่0 dB ไปจะไม่ติดนะ
ไม่มีงานทำแล้วก็เป็นค้างสต็อกไปปี
ตั้งแต่0 dB ตั้งแต่0 dB ขึ้นไปนี่มันจะไม่ติดเลย นะครับก็แปลกๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นก็ คิดว่าหลอดขาดไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว แล้วก็
เพราะฉะนั้น จีนครับชัดเจนแล้วว่าจะเน้นเรื่องของการสร้างงานใหม่ๆนะฮะแล้วก็ขึ้นงบเรียบร้อย
อาการ นี่ volume ชุดนี้ตัวนี้จะเป็นเยอะสุด
ผมก็ไม่รู้ว่าแกจะสร้างงานยังไงใหม่ๆได้นะแต่ว่าต้องการที่จะทำให้การจ้างงานมัน
เอา volume input นะ
เต็มที่นะครับแล้วก็ขจัดปัญหา
นี่นะครับโอเคเดี๋ยวลอง volume ลองเช็คล้างดู ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยน volume ใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า volume สเปคของมันก็ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นด้วย น่าจะเป็น 5K นะครับ ไม่แน่ใจว่าของแม็กกี้ที่ซื้อมายังเหลืออยู่เปล่านะครับ เดี๋ยวลองเบื้องต้นลองเช็คของมันก่อนว่า เช็คล้างได้ไหมนะครับ ตัวนี้แล้วหายไหมนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะ ช่องนี้ ตรงนี้นะครับ
นี้ถ้าหลังจากนี้ไปจีนในอีกปี2ปีข้างหน้าเนี่ยทุกๆบริษัทต้องมี AI แล้วนะใครไม่มี AI ของตัวเอง
ออกข้างเดียวใช่ไหม มันออกข้างนี้
น่าจะเหนื่อยนะครับโอเค นี่ก็เป็นเทรนด์นะที่เราอาจจะต้องติดตามกันให้ดี
ช่องบนไม่ออกเลยนะ แพ
อุตสาหกรรม
นมาทางซ้ายแพนมาทางนี้ไม่ออกนะช่องนี้นะ ปกติเสียบนี้ก็ต้องออกนะครับ นอกนั้นช่องนี้ออกปกตินะ
ผนวกเข้าไปในภาพ ผนวกเข้าไปในเครื่องจักรผนวกเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับเราจะรู้สึก
ช่องนี้ออกเห็นไหม
AI แบบโคตรชัดเลยนะครับผมต้องมี
ช่องนี้ออกเห็นไหม
AI เอาไว้คุยนะฮะก็
แล้วก็ไฟขึ้นเท่ากันเห็นไหม
ว่ากันไปนี่
ช่องนี้
จีนตั้งใจจะทำมากๆเลยนะสำหรับปี 2025 นะฮะอ่ะสิ่งที่ AI ทำได้ไม่ดีแล้วกันนะอันนี้ก็
ไฟไม่เท่ากันด้วยเห็นปะ ไฟขึ้นไม่เท่ากันเห็นไหม
สิ่งที่ AI ทำได้ไม่ดีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
แบบนี้เท่ากันเห็นไหม
การท่องเที่ยวเนี่ยครับมีการบอกนะครับบอกว่าตอนนี้ AI เนี่ยมันยังมีความสามารถในการจำกัดอยู่นะฮะเช่นสมมุติเราต้องการจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเพียงแค่ 10 วันเที่ยวญี่ปุ่น 6 วัน
ช่องนี้เท่ากัน ช่องนี้เท่ากัน นั้นนี่ ที่มีปัญหาคือ
generate
สองช่องเนี้ยที่มีปัญหาแน่ๆช่องเนี้ยออกสองข้างแต่ว่าไม่เท่ากัน นะครับ ช่องนี้ฝั่ง L ไม่ออก ฝั่ง L ไม่ออก รูนี้เลย รูนี้เลยฝั่ง L ตัว L ไม่ออกนะครับ แล้วก็วอลลุ่มชุดนี้มีปัญหา แต่ว่าเดี๋ยว ก็ต้องทำแบบอาบน้ำนะครับ ซ่อมอาการเสียช็อตแล้วก็เช็คล้างทั้งหมด นะครับ เช็คล้างทั้งหมดเลย ซ่อมทั่วอาการเสียช็อตเลยนะครับ แล้วก็ ชุดนี้เดี๋ยวดูซิว่า ถ้าหลอดมีก็ไม่ต้องเสียค่าอะไหล่เพิ่มนะ ถ้าสมมุติหลอดเสียนะ อันนี้ไม่ต้องเสียค่าอะไหล่เพิ่มอยู่ในราคาที่ประเมิน volume เบื้องต้น volume เดี๋ยวเช็คล้างซ่อมดูก่อนได้ไหมถ้าได้ก็ไม่ต้องมีค่าอะไหล่เพิ่ม แต่ถ้าจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวดูก่อนว่าเปลี่ยนกี่ตัว ถ้าตัวสองตัวแล้วมีอะไหล่เลยก็ ก็คงไม่คิดเพิ่มนะครับ แต่ถ้ามี volume ต้องเปลี่ยนหลายตัวก็เดี๋ยวแจ้งกันก่อนนะครับหรือ ภายในให้แล้วนะให้ดูสภาพก่อนนะก็ เป็นไปตามอายุการใช้งานแล้วนะครับก็ฝุ่นนะฝุ่นนี้ก็ มีพอสมควรนะครับแล้วก็ น่าจะอายุการใช้งานของ สภาพอะไหล่นี่ก็เป็น ตามอายุมันนะครับที่เราใช้ นี่นะ สภาพมันก็ฝุ่นสะสมนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็นี่ volume ที่มีปัญหา4ตัวบนนี่นะที่แจ้งเอาไว้นะครับ ส่วนช่องประมาณช่องนี้นะครับ ที่ไม่ออกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเช็คดูว่าเป็นที่ IC input หรือเปล่านะ หรือไม่ก็ volume pan นะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวเป็นการเช็คซ่อมนะครับ ชุดของไฟก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวลองเดี๋ยวเช็คดู ก็เดี๋ยวอัปเดตให้พรุ่งนี้อีกทีนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวทำอะไรก็ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยว แจ้งอัปเดตพี่ ครับพี่ตอนนี้ไฟ VU โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวแบบนี้มันจะ test ชัวร์เลยไม่ได้อันนี้ผมปิดแล้วเห็นป่ะยังมีไฟขึ้นอยู่เพราะว่า ถ้าเราไม่ประกอบไปที่ กลับเหมือนเดิมอะ กาวมันไม่ถึงกันนะครับมัน test ไม่ได้แต่ test ไฟ test อะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปประกอบสมบูรณ์แล้ว test อีกทีดีกว่า โอเคครับพี่ประกอบสักประมาณนึงนะ test ไฟให้ดูก่อนนะ
ตอนนี้บรรยากาศ ร้านกาแฟเล็กๆนะครับด้วยนะครับผม
ไฟโอเคแล้วนะครับไฟโอเคแล้วนะครับ กาวยังไม่สนิทดีก็ volume ยังไม่ล้างนะครับ
สวน
ตอนนี้ได้แล้วโอเคแล้วประมาณนึงนะครับ
มะนาวนะครับ แล้วก็ มีฟาร์มปูนะครับ ฟาร์มปูอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ
ครับ
แต่ว่า
ยังก็ประกอบได้ไม่สนิทดีนะ
ก่อนอื่นนะครับ ทางศูนย์การเรียนรู้ของอาจารย์นะครับ ตอนนี้ เพิ่มมาก็คือ
รู้สึก volume master นี่เดี๋ยว
บรรยากาศเป็นแบบโฮมสเตย์นิดๆนะครับ
ดูว่ามีตัวใหม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับ
นี่ฮะมีเดินชมสวนนะครับชมสวนนะครับ
หรือลองเช็คล้างดูก่อนนะ พอหมุนๆแล้วเหมือนจะไม่เท่ากันซ้ายขวา
เดินชมสวนเนาะ แล้วก็จะมีมะนาวปลอดสารพิษ
ก็โอเคนะเนี่ยครับ
ที่ทำงานอาจารย์ฮะแต่ว่าเป็นร้านกาแฟไปแล้วนะครับก็มีร้านกาแฟด้วยนะ
โอเคครับพี่เดี๋ยววันนี้อัปเดตไว้แค่นี้ครับไฟ VU โอเคแล้วนะครับ
มีร้านกาแฟอร่อยๆอาจารย์มาพอดีเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บรายละเอียดอย่างอื่นนะครับโอเคครับพี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดี
ครับทำให้อยู่นะครับพี่เช้านี้นะ ตัวนี้นะ วันนี้นะงานซ่อมตัวนี้นะครับแม็กกี้นะ แม็กกี้อะไรเนี่ยมีแม็กกี้1202 VLZ นะครับตัวนี้ รุ่นพวกนี้ก็จะเป็นพวกสภาพอะไหล่มีปัญหานะครับตามอายุการใช้งาน นะ ตรงเนี้ย ไอ้ volume master นะมีปัญหานะเวลาหมุนแล้วบางทีซ้ายขวาไม่เท่ากันนะตัวนี้ อันนี้ก็เป็น volume ของ Master LR ตัวนี้นะเป็น volume ของ Master LR นี่จะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมาจากตัวนี้ เตรียมที่จะซ่อมนะตัวนี้คาร์บอนยังดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าเขี้ยวมันมีปัญหา นี่นะครับสังเกตนะตัวนี้มันหลุดนะ เขี้ยวมันหลุดนะเขี้ยวมันหลุดนะครับ เขี้ยวมันหลุด นะครับแต่ปลายเขี้ยวไม่หักยังแข็งแรงโอเคอยู่แค่ ไอแกนพลาสติกตัวเนี่ยมันที่ยึดเนี่ยมันหลุดออกจากตัวฐาน volume นะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาซ่อมได้แล้วใช้ได้ดีเหมือนใหม่เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่า ค่าเคของคาร์บอน ของมันยังใช้ได้ดีอยู่ยังโอเคอยู่เลยนะครับ นะเสียงก็ไม่มีปัญหาเลยแค่ปัญหาแค่ตรงนี้เองมันหลุดมันเลยไม่เสถียรไม่นิ่งนะครับ ก็คิดว่า ไอ้ volume input 4ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับตัวนี้เดี๋ยวถอดออกมาหมดเลยแล้วก็ เอามาเช็คซ่อมให้นะครับทำให้เหมือนใหม่นะครับ volume นะครับชุดนี้เป็น volume ของชุด input นะตัวนี้ input 1 2 3 4นะชุดนี้นะ ชุดพวกนี้จะยังไม่ล้างเห็นไหม ตัวนี้ ไม่ต้องซ่อมยึดไม่ต้องยึดฐานเขี้ยวใหม่เขี้ยวไม่หลุดนะแน่นอยู่ก็แค่ล้างทำความสะอาดนะครับนี่ยังไม่ล้างนะชุดนี้ยังไม่ล้าง อันนี้ล้างไปรอบนึงแล้วนะครับ เห็นปะ แตกต่างนะครับอันนี้ไม่ล้างนะอันนี้ล้างแล้วนะครับล้างไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ โอเคนะอันนี้ input ส่วนไอ้ตัว main out เอาไป ทำเรียบร้อยแล้วตากแดดไว้แล้วเดี๋ยว โอเคพร้อมใช้งานแล้วก็เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีนะครับ ก็นี่นะครับก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมประกอบคืนแล้วนะครับ นี่ล้างทำความสะอาดโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบคืน ในตัวฐานของ คาร์บอนนี่ก็ใส่น้ำยาไปแล้วนะครับเดี๋ยวพอประกอบนี่คืนปุ๊บ ก็จะเป็นการ clean อีกรอบนึงครับหมุนล้างแล้วก็ เป่าเอาน้ำยาที่ค้างออกอีกทีนะครับแบบนี้เดี๋ยวไปประกอบแล้วก็ เตรียมใส่ test แล้วก็รอ volume master แห้งดีแล้วก็ประกอบ test อีกทีนะครับ volume ของชุด master LR นะตัวนี้โอเคแล้วนะเรียบร้อยแล้วครับ ซ่อมฐานแล้วแล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วก็ ตัว ฐานคาร์บอนก็ หยอดน้ำยาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวประกอบแล้วก็ไป test ดูครับ
แค่นั้นเอง แล้วก็ปรับ time frame เนาะ
ครับพี่ test แล้วนะอันนี้ test แรกนะครับ
ลองใช้ดูศึกษา
ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ test แรกนะครับ
ลงมา retracement
volume input นี่
หรือขึ้นไป retracement
test
ที่ SMA 99จากการ
ทั้งหมดแล้ว ใช้ได้โอเคเลยนะครับแล้วก็
วางเทรน ของ EMA 7 30
ไฟโอเคแล้วใช่ไหมไฟโอเคนะ
ปกติติดตามช่องพี่ศรีกับช่องก๊อฟ
ครับ
พี่ก๊อฟใช่ไหม ลองลงทุนนะครับ ไม่ใช่ล่อลงทุน <laughs> ลองลงทุนนะพี่ก๊อฟลองลงทุนล่อลงทุนก็ไม่ใช่
ครับ
DCA ต่อไปจะไหวไหมเดี๋ยว
แล้วก็
ผมถามไม่ขึ้น วันนี้เน็ตดีไหม พี่ศรีจ้างช่าง
volume master นะที่เราแก้นะ
network มาเคลียร์นะ
พอเราหมุนไป ขยับตำแหน่งอ่ะหมุนขยับตำแหน่งปุ๊บ LR เริ่มไม่เท่ากันนะ
ที่มีประสิทธิภาพเหมือนวันที่เขาทำไว้วันแรกนะอยู่บ้านนี้มานี่เข้าปีที่7แล้ว
อันนี้แก้แล้ว นะ
เรียกมาเคลียร์หัวแลนใหม่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะ มาทรกรรมชีวิตเหลือเกิน เนาะ <laughs> นี่มีมารีวิวด้วยขอบคุณนะครับ
โอเคหมดนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับตัวเนี้ย
วันนี้เน็ตดูดี
master โอเคเลย
เกิดอะไรขึ้นกับ
นะครับ
IOST พุ่งจังค่ะไม่ได้ตามเลยนะคุณ
นะ โอเค โอเคสรุปจบ
ชื่ออะไรนะ ไอสาริน
จริงๆจบโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้อีกหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไป clean พวกฝาครอบให้ก่อนดีกว่านะครับ clean ล้าง แช่ล้างแล้วก็เดี๋ยวตากแดดแล้วก็อบไล่ความชื้นนะครับโอเคครับพี่
หลังจากที่ขาย
เบื้อง ต้นโอเคแล้วแหละนะครับเหลือเก็บรายละเอียดให้อีกนิดหน่อยนะครับผม
แล้วก็ trading competition
ครับพี่ลืมไปเหลืออีกอาการหนึ่งนะช่องนี้ นะที่ออกข้างเดียวนะครับเหลืออีกอาการหนึ่งนะ
อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวแชร์หน้าจอกิจกรรมก่อนแป๊บนึงเนาะ
ลืมเลยนะครับเดี๋ยวทำให้ครับแล้วก็เดี๋ยว ระหว่างที่เนี่ย คลีนพวกฝาครอบเนี่ยนะครับเดี๋ยวซ่อมชุดนี้ไปด้วยนะครับโอเคครับพี่เดี๋ยวอัปเดตให้ครับ
อ๋อ ที่แชร์
ครับพี่ช่องที่ออกข้างเดียวนะตอนนี้โอเคแล้วนะช่องที่ออกข้างเดียวนะช่องนี้นะครับดูแค่ไฟไปก่อนนะ เนี่ยโอเคแล้วนะครับออกสองข้างแล้วนะครับ ซ้ายขวา นะครับ โอเคเดี๋ยวไปประกอบ สมบูรณ์แล้วก็ test อีกทีถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะจบแล้วครับเดี๋ยวอัปเดตอีกทีครับ ครับพี่สรุปจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้โอเคแล้วนะครับ
เนี่ยมันจะเป็นแรงกดดัน ทำให้ตลาดเนี่ยมีการ selling ออกลงมาด้วย sell off ลงมาด้วยนะครับทำให้
อาการก็ไฟ VU LR
ต้องบอกว่าตลาดหุ้นของสหรัฐในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ดีเพราะว่ามีคือมันไม่ได้มองทิศทางแบบ
ออกไม่ครบนะตอนนี้โอเคแล้วนะครับ
ไปแบบสุดๆแล้วมันเริ่มมองทิศทางว่าเอ๊ะตลาดเนี้ยจะลงเมื่อไหร่นั้นมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ
แผนซ้าย แผนขวา
แล้วก็ Citigroup ตอนเนี้ย
ตอนแรกเนี่ยแผนไม่ขาดนะ
downgrade หุ้นสหรัฐลงนะครับจาก
น่าจะเกี่ยวกับพวกความไม่สะอาดแล้วก็เรื่องกาวเรื่องอะไร
ภาพทิศทางที่เป็นบวกนะทิศทางที่ overweight คือให้น้ำหนักเข้าไปในลงทุนก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วเนาะ
พอซ่อมจบก็โอเคเลยแผนขาดเลย นะครับ โอเคนะ
S&P 500 เป็นทิศทาง
ตัวนี้
overweight เลยนะครับลงทุนใน S&P เนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ
แล้วก็วอลลุ่มพวกนี้โอเคหมดแล้วนะครับ
แต่ปีนี้นะเวลานี้นะ
ไม่มีหาย ไม่มีหายนะครับ
ให้ neutral แล้ว neutral คือเป็น จะเริ่มแฟดแล้วจะเริ่มไม่ค่อยไปต่อแล้วนะครับ
นะครับ
จะให้ไปน้ำจีนที่จะเป็น overweight มากกว่า มองไปที่ทางที่เป็นขาขึ้น
ช่องนี้หนักเลยนะไอ้
นะ
volume นะ
ซิตี้กรุ๊ป
volume บนนะ
ให้มุมมองแบบนั้นนะครับ
ตอนนี้โอเคเลยนะครับ
แล้วก็ต้องบอก ที่เมื่อวานลงแรงๆเนี่ยไปดูกัน
อันนี้
นะหุ้นที่นำตลาดลงแรงๆแน่นอนเทสลาลบไป 15%
ช่องนี้นะออกข้างเดียวนะตอนนี้โอเคแล้ว
ตัวหนึ่งก็คือหุ้นที่เป็น Market Cap สูงมากนะครับ เรียกว่าเป็นสูงที่สุดในโลกเลยนะครับเทียบ
แผนซ้าย
Apple Nvidia เนี่ยสลับขึ้นสลับลงนะใครเป็นเบอร์1เบอร์2นะครับ
แผนขวา
Nvidia ครับลบไป 5.07% Apple
นะครับ โอเคเลยนะครับตอนนี้
0.85% คิดดูสิ2ตัวนี้ถ้าลบระดับ 5 ก็ไม่เหลือแล้ว เพราะ2ตัวนี้รวมกัน7 trillion เพื่อนๆโอ้โห
โอเคครับพี่ใช้งานได้ดีหมดโอเคหมดเลยเดี๋ยว
มูลค่า
test XLR ให้นะครับ
เอา35คูณเข้าไปไม่รู้ตั้งกี่ล้านล้านนะครับ
โอ้ XLR ต้องเบาหน่อย
โอ้โหแล้วก็ หุ้น tech ตัวอื่นนะ ที่เป็น list ที่เราเรียกว่าหุ้น7นางฟ้าอะไร Microsoft นะครับลบลงมาถึง 3.3 Amazon นะครับลดลงมา
นะครับ
2.6% 3 ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดก็ไปไม่ได้แล้วนะตลาดยังไงก็ต้องลงนะครับหุ้นแบงก์เมื่อวานหุ้นแบงก์ของสหรัฐก็ลงแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น
สรุปจบโอเคเรียบร้อยครับพี่ นะครับโอเคเลยนะครับ
Goldman Sachs นะครับไม่ว่าจะเป็น American Express นะครับไม่ว่าจะเป็น
ก็สรุปจบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ก่อนที่จะแพ็คผมจะเช็คละเอียดให้อีกทีนะครับก่อนที่จะแพ็คส่งนะครับ
JP Morgan นะครับ ก็เป็นทิศทางของการติดลบลงมานะครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเปิด test ยาวๆไปเลยตอนนี้สรุปจบเสร็จเรียบร้อยครับพี่โอเคครับ
3-4% กันเลยทีเดียว นะครับก็เลยทำให้หุ้นสหรัฐเมื่อวานลงแรง